สวัสดีอีกครั้งค่ะ ข้างซ้ายนี่ที่ปกติเดี๋ยวนี้นะคะ ข้างนี้ที่กระดิกไม่ได้ค่ะ กระดิกลงข้างล่างได้ แต่กระดิกขึ้นข้างบนไม่ค่อยได้ เมื่อคืนนี้ก็ประคบประหงมกันทั้งคืน เมื่อวานก็นอนอยู่นี่ทั้งวัน เขาก็เลยไม่บวมค่ะ <laughs> วันไหนถ้านั่งเก้าอี้เข็นแล้วหย่อนนานๆนะก็จะบวมค่ะ
เพียง 7 วัน
ตะวันคล้อยแล้วค่ะ วันนี้จะซักที่นอนผืนหนึ่งค่ะ ถ้าซักผืนนั้นแห้งแล้วก็จะซักอีกผืนหนึ่ง เราเป็นคนชอบซัก โอ้ ขอโทษ อ้าว ทำไมเป็นทำนองปักษ์ใต้ไปละ เดี๋ยวก่อนนะ ขออีกเวอร์ชันก่อน อ๋อ โอเค เวอร์ชันนี้โอเค หัวใจติดดิน สวมกางเกงยีนเก่าๆ ใส่เสื้อตัว 199 กอดกระเป๋าใบเดียวติดกาย กราบลาแม่พ่อ หลังจากเรียนจบ ม.ปลาย ลาทุ่งดอกคูณไสว มาอา